แต่งเค้กวาเลนไทน์จากขนมในเซเว่นกัน ตัวนี้แม่จะบีบครีมสีขาวด้านบนแล้วก็ปาดให้เรียบ จากนั้นจะจุดสีแดงกับสีขาวสลับกัน ตัวนี้แม่จะบีบขอบด้านข้างให้เต็มเลยนะ เบจะตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่รูปหัวใจ มาร์ชเมลโล่นุ่มนิ่มมากเลย บีบครีมสีขาว จากนั้นก็วางมาร์ชเมลโล่ลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วน่ารักมากเลยค่ะ แต่งเค้กวาเลนไทน์จากขนมในเซเว่นกันค่ะ ตัวเค้กเบจะบีบครีมสีขาวให้ทั่วเลยนะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย จะตกแต่งด้วยทิวลี่ทวินรสสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเขาก็จะเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เลย เบก็จะมาแปะขอบเค้กให้เต็มเลยนะ ตัวหน้าซองขนมเขามีไพ่ยิปซีทำนายรักด้วยนะ อ่านคำทำนายหลังซองได้เลย จากนั้นก็จะบีบครีมสีชมพูเป็นดอกไม้ บีบใบไม้ตกแต่ง จากนั้นก็ผูกริบบิ้นตกแต่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย แต่งเค้กวาเลนไทน์จากขนมในเซเว่นกันค่ะ ตัวเค้กเบจะบีบ2สีนะ จะบีบสีแดงและสีขาว จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย จากนั้นเบก็จะราดขอบด้วยช็อกโกแลตละลาย เบจะบีบครีมสีขาวกับสีแดงสลับกัน จากนั้นเบก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตเหรียญธีมรูปหัวใจ เขาจะมีทั้งสองสีนะ ทั้งสีเงินและสีแดง เราก็วางตกแต่งลงไปได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย แต่งเค้กวาเลนไทน์จากขนมในเซเว่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตตัวต่อรูปหัวใจ น่ารักมาก เบลก็จะวางบนเค้กเลยนะ จากนั้นก็จุดครีมสีขาวล้อมรอบ จากนั้นเบลก็จะบีบครีมสีชมพูให้ทั่วเลย ตัวนี้ใครจะใช้หัวบีบแฉกเบอร์อะไรก็ได้นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย แต่งเค้กวาเลนไทน์จากขนมในเซเว่นกันค่ะ เบไปเจอมัสเมลโล่รูปกุหลาบมา เอามาแต่งเค้กกัน เบจะใช้เป็นแพ็กเกจรูปกระถาง จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อเค้กลงไปเลย บีบด้วยวิปครีม จากนั้นก็ใส่เนื้อเค้กลงไปอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็บีบด้วยวิปครีมเลย โรยด้วยโอริโอบดทำเป็นดิน เสร็จแล้วก็ปักมัสเมลโล่ลูกกุหลาบลงไปเลย เขาก็จะเหมือนกับเป็นต้นกุหลาบเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว น่ารักมากๆเลยค่ะ